นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ที่ฮิตที่สุดใน Roblox ตอนนี้นะครับ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับ เฮ้ย ทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมเคยเห็นเขาเล่นกัน คือมันจะมีแค่โต๊ะ craft แต่อันนี้เหมือนมีโต๊ะปรุงยาด้วยนะ อย่างแรกก็คือตัดต้นไม้แล้ววางไม้ลงบนเปลวไฟ น่าจะหมายถึงกองไฟนะ นี่เราก็ตัดแบบหน้าจุ่มเลย หน้านี่คือจุ่มทะลุเข้าไปในไม้แล้ว จะมองแบบลายไม้ โอ้โห อุ้ยหักแล้ว เฮ้ย โอเค ทุกคนมีกดวิ่ง อ้าว ไม้หลุด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค เรา เราเก็บของได้นะ คือตอนนี้เราเอาไปวาง โอ้ แต่มันบอกว่าเติมกองไฟครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราต้องวิ่งเก็บทีละอันเนี้ยเหรอ โอเค โอเคนะ เราก็จัดเลย ถ้าที่ผมรู้มาเกี่ยวกับแบบนี้ก็คือ มันจะมีเจ้ากวางที่ยืนสองขาเนี่ยที่เป็นศัตรูกับเรานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกลัทธินะ พวกลัทธิแปลกๆที่เหมือนบูชาเจ้ากวางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็จะมาอินเวดบ้านเราเหมือนกัน หรือฐานเรานะ แล้วเราเข้ามาเหมือนไม่แน่ใจว่าเราเข้ามาเพราะอะไร แต่คิดว่าอาจจะต้องมาตามหาเด็กๆหรือเปล่า เหมือนจะมี quest นะ ไหนบอร์ด บอร์ด quest อยู่นี่ แต่ว่าเราไม่ได้สนใจนะ แล้วเราต้องเก็บทีละอันนี้เหรอ หรือว่ายังไง ผมมันต้องมีวิธีช่วยสิ เกมแนวนี้น่าต้องมีนะ หรือว่าถุงนี่วะทุกคน เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะ ห้า ศูนย์ทับห้า ร้านค้า ร้านค้าอะไร โห เขาน่าจะแปลผิดนะ น่าจะแปลจากเก็บของไปร้านค้านะ ผมว่า เกมนี้รู้สึกว่ากลางคืนจะมาไวมากนะ เห็นทุกคนพูดกัน แล้วเราจะตัดไม้ทันไหมเนี่ยทุกคน ผมว่ามันเสียเวลาตรงที่แบบผมไม่รู้เนี่ย เรา เราเก็บของได้ อุ๊ย เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน ว้าย โอ้โห บ้าเอ้ย ไม่ครบอ่ะ แล้วตอนคืนเราออกไปไหนได้บ้าง ทุกคนได้ยินอะไรปะ เฮ้ย อะไรวะทุกคน หรือเสียงหม้อ ดูไอ้กระต่ายตัวนั้น เฮ้ย เฮ้ย นี่ป่ะทุกคน ใช่กวางไหม ทุกคนทำไมมันแต่งตัวเหมือนแวมไพร์อะ เราลองออกไปดูไหมว่า เอ้ย คนมันก็ไม่ได้ทำร้ายเรานะ แต่มันก็ยืนของมันเฉยๆ อุ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะ อุ้ย ทุกคนมีหมาด้วยว่ะ เราเปิดก่อนได้เปรียบ แล้วเราก็วน อุ้ย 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 มันกัดแรง อืม อืม ไม่วนแล้ว ไม่วนแล้ว เสียเวลา โอเค เราได้เนื้อ ตอนนี้กองไฟจะดับนะทุกคน เราต้องรีบกลับ ไม่งั้นกองไฟดับนี่ซวยเลย นี่ What ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคนเลย อะไรอ่ะ เท้ากระต่าย เรามีใช่ไหมอันหนึ่ง ไม่ใช่ นี่ไง เราเป็นอะไรเดียทุกคน เอาเป็นขวานไหม ถามทำไมว่าเราเลือกมาแล้ว ผมก็เพิ่งรู้นะ พ่อค้าคนเมื่อกี้มันแลกได้ เล่นแบบงงๆเลย อุ้ย ทุกคนขวานเราแรงขึ้น นี่ไงโดนขี่ น้องโดนพี่ขี่ไปดิ โอเคเดี๋ยวๆ เราเอา อุ้ย ทุกคนหม้อระเบิด อุ้ย ใส่ของผิดหม้อมันระเบิดใส่ผมด้วย นี่ ว้าว ครบแล้ว มีแคมป์ ไหน อุ้ย มีถ่าน เราเก็บเลย เราเก็บก่อนเลยนะ ของนะ คนมืดแล้ววะ ผมรู้กล้องอยู่แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง อย่าเพิ่งมืด เฮ้ย อุ้ย โอ้หอก เอาเออเนี่ย เอา โอ้โห ทุกคน มันน่าจะแหละ วิทยุเก่า ไม่เอา เราทิ้ง เราไม่ต้องการวิท ทิ้งหมายถึงทิ้งวิทยุไม่ได้ทิ้งหอกไอ้บ้า เสียงอะไรวะใครฮะใครมาร้องแถวนี้ฮะ อุ๊ย โอ้ยผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมขอโทษพี่ผมขอโทษอุ้ยมาเต็มเลย นี่ไงหมาหมู่เหรอหมาหมู่นี่ไงหมาหมู่เหรอนี่ไงเจอไปตัง of the king of forest of the กัมกัมบอล อะไรวะ อุ้ยทุกคนอะไรอะ เสียงเหมือนมีคนร้องไห้แล้วเมื่อกี้แต่ว่าเราไม่สนนะจังหวะนี้เราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้วเรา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 กลับมาแล้วโอ้ยทุกคนทำไมมันเยอะจังหมาเนี่ยเยอะจัง อะไรหมาหมู่เหรอ นี่ไงเจอแบบสาย stealth นะเราสาย stealth อุ้ยอุ้ยทุกคนเราจะตายเราจะตายมันเหมือนมันเฝ้าอะไรสักอย่างอยู่นะหมาป่าพวกนี้อุ้ยว่าไงปูปี้ วิธีแยกนะระหว่างกระต่ายปกติกับปูปี้ของเราปูปี้ของเราก็จะยืนนิ่งๆมันมันยืนหรือมันหมอบน่าจะยืนแหละยืนได้แค่นี้ใช่ไหมปูปี้ลูกพ่อ <gasps> ปูปี้มันขยับได้ว่ะทุกคนปูปี้ลูกพ่ออย่าไปไหนไกลนะลูกอันนี้มันอันตรายลองโดนเจ้ากวางจับไปกินปูปี้พ่อบอกอย่าไป ดีมากอย่าไปไกลเกินหินนั่นนะปูปี้เผื่อพ่อจำลูกไม่ได้แล้วพ่อไปสับลูกเอาเออหมายถึงกวางไปสับลูกเอาก็คือเราต้องรอตอนเช้าอย่างเดียวนะเราทำอะไรไม่ได้นะอุ้ยเราสับพร้อมกันสองต้นได้ว่ะ อุ้ยแล้วมันตัดเร็วมาก โอ้ทุกคนชีวิตมันดีขึ้นเยอะเลยอะทุกคนแบบพอเรามีสิ่งที่เรียกว่ากระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วเราก็มีขวานที่ดีขึ้นมันก็ดีไปหมดเลยนะชีวิตตอนนี้แบบ so happy อะทุกคนก็คือผมบอกตามตรงว่าผมไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะผมเคยดูคนอื่นเล่นอย่างเดียวแล้วแบบเห็นว่ามันน่าสนุกดีก็เลยมาเล่นกับเขาด้วยผมอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นนะของผมก็คือแบบเล่นเอาเท่าที่ผมรู้แหละทุกคนเห็นอะไรไหมผมเห็นเหมือนบ้านวันฮาโลวีนนะ fairy fairy จริงๆใช่ไหมดูร้านค้าโอ้ยเขาเอาแค่ดอกไม้เอาเอาจากตรงนี้ได้ไหมเราขโมยได้เลยว่ะอืมซื้อเรียบร้อยเราซื้อมาแล้วเดี๋ยว เมล็ดอะมันเอาไปปลูกที่ไหนทำไมมึงไม่เอามาให้กูแล้วพี่โอ้โหโกรธโกรธจนแบบหอกร่วงอะทุกคนคิดดูโอเคโอเคเข้าสู่โหมดจริงจังนะจะเลิกสนเลิกสนใจอย่างอื่น ไม่ใช่ปูปี้ฆ่าก่อน นี่แหละเอ้ยผมได้แล้วผมได้แล้ว เฮ้ย อะไรอะไรอะ คน เฮ้ย ลุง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  อะไรวะ เสียงอะไรอะ เมื่อกี้มันบอกมีเหมือนอะไรอะไรใครกำลังจะบุกเรากินก่อน ทำไงทุกคนทีเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนผมเราต้องรีบกลับแล้วผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอะไรอะ กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปยังแคมป์ไฟของคุณ โอ้โหมันมาแล้วอ๋อนี่ไงชนเผ่าที่ผมไปเห็นมาเขาบอกเป็นพวกชนเผ่าที่เหมือนแบบรับใช้กวางไหมหรือบูชากวางอะไรประมาณนั้นอะปูปี้ระวังนะลูกพ่อ อุ้ยเอากวางมาทำไงอะ ต้องไม่ตามไปงั้นนะ อุ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยตกใจหมด ผมโดนลุมว่ะ อุ้ย อุ้ยนี่ไงกระโดดชมหนึ่งทีไอ้กวางไหวเหรอวะดูสองลุมหนึ่งยังไม่รอดเองเข้ามาเองไม่รอดนะถึงตัวจะสูงอะหน่วยก้านดีไม่ได้แปลว่าชนะเสมอไปนะเว้ยอันนี้เราบัฟมันก่อนนะมันจะไม่กล้าเข้ามาแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก นอกจากทำอย่างนี้เหรอ ทุกคนแป๊บนึง ถ้าเกิดผมเอาไปใส่นะ หุ้ย น่ากลัวว่ะ ไม่เอาดีกว่า นี่ไง อุ๊ย คีย์ อ้าว โห เราเปิดได้แล้วว่ะทุกคน ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะ แล้วเราเจอกล่อง เราก็เปิดกล่องสิครับ เด็กที่อยู่ข้างในเอาไว้ก่อน โอ้ย นี่ไงทุกคน เราเจอเด็กแล้วหนึ่งคน เด็กน้อย โอ้โห ตัวเล็กมากลูก อ่ะ บทจะหายก็หายเลย อะไรวะ โอเคช่างมันนะ เอาเป็นว่าเราช่วยเด็กได้แล้ว เราเป็นคนดีนะ เป้าหมายต่อไปของเราตอนนี้ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว ทุกคน อุ๊ย การช่วยเหลือแล้ว ต่อไปนี้จะเพิ่ม วันเพิ่มขึ้นสองวัน การช่วยเด็กนี่มาเป็นเรื่องดีไหมเนี่ย แล้วเด็กมันมาอยู่ในถุงเราได้ไงวะทุกคน ผมงงเหลือเกิน ไม่เหงาแล้วว่ะ นอกจากบูบี้ก็คือตอนนี้เรามีไอ้หนุ่มน้อย แกหนุ่มน้อยระวังตัว แค่ bro I go to hunt นะ you stay in camp โอเค ผมกลับแคมป์ทันไหมเนี่ย อุ้ย บอกเลยว่าอยากกินของดิบไอ้ตัง โอ้โห แซ่บๆเลยกูไปแล้ว เอ มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห ฐานผู้ก่อการร้ายกูไปเลย ใครจะอยู่ก็อยู่ <gasps> บ้านต้นไม้วะทุกคน เดี๋ยวนะ เรา เราจะมาทำอะไรนะทุกคน ต้นไม้ บ้านต้นไม้ทุกคน เราทิ้งเด็กคนนั้นไว้นั่นเลยได้ไหม แล้วเราก็อยู่นี่เลย อุ๊ย อ่า สวยแล้วทุกคน ไอ้หนุ่มนั่นจะรอดหรือเปล่านะ ทุกคนผมกลับทันไหมเนี่ย เรามาไกลเกินอะ อุ๊ย มันยกพวกมา มันง้าง โอ้ย หน้าไม้ที่ยิงเรานี่ เราข้ามเลย ถ้างั้น เราต้องช่วยเด็กนะทุกคน เราทิ้งไอ้หนุ่มนี่ไว้คนเดียวไม่ได้ ใคร อุ้ย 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 เอ้า อะไรอะ เออ แต่ตอนนี้คือเรามีกระสุนอยู่นัดเดียวนะ เราจะลองยิงไอ้กวาง โอเค ไม่น่า น่ายิงมันเนี่ยแหละ เออ โดน อืม อืม ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อืม ไอ้หนูดูพี่ไว้ พี่อะของจริง อ้าว เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไฟดับเท่ากับเราตายหรือเปล่า เหมือน Don't Starve ไหมเนี่ย โอ้ทุกคนผมผมผมไม่รอดแล้วว่ะ ลาก่อนเด็กน้อย พี่ไปละ ไฟของคุณดับแล้ว คุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แหน ไม่มี ไม่มีใครเลย เห็นไหม อุ้ย รู้สึก โอเคเรียบร้อย มัน มันหนีไปละ นี่ไงทุกคน ผมได้แล้ว เรียบร้อย ได้ยา โพชั่น อ้าว อุ้ย อุ้ย กวางมาทุกคนช่วยผมด้วย โอ้ย เอ้ามันวิ่งช้าได้ปะ หนีทำไม โอ้โหทุกคนขนลุกเลย ขนลุกฟรีเลยอะ วายวายวายเข้ามาไม่ได้วาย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 แล้วโอ้โหทุกคนเปิดมาเราเจอโกดังเลยแล้วก็บ้านเอสกิโมด้วย เสื้อผ้าอบอุ่น โอเคแต่เราไม่ได้ต้องการนะ อุ้ยเราหนาวได้ ไอ้ย่าบร ใช่หรือเปล่าเนื้อที่เราตามหา อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยผมตาย อือหือผมโง่เองไอ้บ้าเอ้ยลุงนี้น่าจะเข้าไปในช็อปเสื้อผ้าอบอุ่นโอเคก็เป็นว่าจบกันไปก่อนนะครับสำหรับเกมยอดฮิตหรือ map ยอดฮิตในวันนี้ก็โหเสียดายมากเลยนะครับเมื่อกี้ก็คือตายแบบคือผมแค่คิดว่าเออเดินไปแป๊บเดียวไม่ตายหรอกมั้งสรุปโอ้โหขาชาโดนหมารุมกัดตายเรียบร้อยนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมจอย Discord กันไปด้วยนะครับ
Thanks for watching นะพวกโจร บะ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  บี เอ ที บะบะบะแบทมง